ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญได้รับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัด ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP จำนวน สามสิบ ผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งในเป้าหมายในการพัฒนาก็คือว่าเราจะยกระดับผลิตภัณฑ์ให้สามารถออกสู่ตลาดที่กว้างขึ้น และเป้าหมายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละห้าค่ะ
ใครที่มาอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะเจดีย์หินพันล้านก้อน วัดภูพนมดี เจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พื้นที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เป็นทั้งสถานที่จัดกิจกรรมทางศาสนาและปฏิบัติธรรม ไหว้พระเสริมความปัง อิ่มบุญอิ่มใจแล้ว ก็ได้เวลาทำงานโชว์ฝีมือสักหน่อยแล้วค่ะ
แม่เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ ให้เขาไปเบิ่งนำได้บ่ค่ะ
จ้าจ้าแม่กำลังขาดคนซอยเชิญเข้ามาเลยจ้า
ได้เลยค่ะ
ที่นี่แหละค่ะ กลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพสานตะกร้าพลาสติกบ้านโนนสูง
แม่หลังจากที่ว่าเฮาไปอบรมมานะคะแม่ เฮามีวิธีการเอามาต่อยอดในผลิตภัณฑ์เฮาจั่งใดแหน่
สีสันแล้วก็รูปทรงต่างๆจ้ะเฮาต้องเฮ็ดพัฒนาขึ้นจ้ะ
กลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพสานตะกร้าพลาสติกบ้านโนนสูง สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับเด็กและคนสูงวัย น่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องมาให้ได้
เฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะแม่ คืองามแท้ขอเข้าไปเบิ่งได้บ่ค่ะ
มาค่ะมามาเข้ามาเบิ่งข้างในพี่ลูกหลาเข้ามา
อันพัฒนาชุมชนเพิ่นมีโครงการเข้ามาให้ในหมู่บ้านเฮานี่บบัดทีนี้ก็เลยมาเลือกเอาพรมเช็ดเท้าเพิ่นมีทุนให้ให้แม่บ้านมาลงเฮ็ดมันจุดเด่นก็คือเฮ็ดให้มันสวยงาม อันมีความคิดเฮ็ดจั่งใดเราสิได้สวยเราจั่งสิได้งาม ราคาเราจั่งสิดี แต่ว่าราคาของเราน่ะมันแตะต้องได้บ่แพง
นี่แหละค่ะ ผลดีของการรู้จักปรับตัวให้ทันสมัย
แม่หวัดดีจ้า
มา มาพี่ มาพี่
หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไปไสมา
มาแต่บ้านนาเวียงจ้า แม่เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
แม่กำลังสานตะกร้าอยู่
อู้คืองามแท้แม่ สอนหนูเฮ็ดแหน่ค่ะ
สอนได้ได้เราต้องเลือกสีให้สวย
อืม ค่ะ
ก่อนสิมาสาน
ก่อนจะมาสาน
แล้วก็สิออกแบบตัวใหม่
อา
สิพัฒนาขึ้นกว่าเก่าน่ะนะ จากที่ขายห้าสิบจะกลายเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยค่ะ
อ้อ โอ้
และก็เป็นอีกที่ที่พัฒนาอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ อย่าลืมแวะมาโพนทองมาลองสานตะกร้ากันนะคะ ต้องขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ที่เข้ามามีบทบาท ทำให้ชาวบ้านได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ และช่วยเปิดกว้างทางการตลาด ผลิตภัณฑ์ดี มีที่อำนาจเจริญ